สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับต้นไม้ที่อยู่ในสกุล Scindapsus pictus กันนะคะ เราเคยทำคลิปเกี่ยวกับ Scindapsus exotica ไปเมื่อ EP ที่ 16 นะคะ วันนี้ก็มีการรวบรวมทั้ง 6 ชนิดอาจจะไม่ครบนะคะ 6 ชนิดนี้ก็คือ ค้นหามาจากในอินเทอร์เน็ตนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูกันค่ะว่ามีประเภทไหนกันบ้างค่ะ ชนิดแรกนะคะที่หลายๆคนรู้จักกันดีนั่นก็คือ Exotica นะคะ ซึ่งตอนนี้มีเยอะมากในท้องตลาดนะคะ หาซื้อได้ง่ายแล้ว แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ลักษณะเด่นของ Exotica ก็คือใบเขาจะใหญ่ค่ะ ใบจะใหญ่กว่าชนิดอื่นๆนะคะ ในพื้นสีเขียวของเขาก็จะมีสีเงิน ประปรายนะคะ ทั่วทั้งใบเลย อันนี้คือลักษณะเด่นของ Exotica นะคะ แล้วก็เลี้ยงง่ายมากค่ะเลี้ยงง่ายโตไวนะคะ ตอนนี้เลื้อยยาวยาวมากๆแล้ว เราก็มีการนำไป ขยายพันธุ์ไปปักชำเพิ่มแล้วนะคะสำหรับ Exotica ต้นนี้ ชนิดที่2นี่คือ Silver Lady นะคะ ซึ่ง Silver Lady ก็จะมีลักษณะเด่นก็คือใบเขาจะเรียวยาวนะคะ แล้วก็มีพื้นใบจะมีสีเงินมากกว่าสีเขียวนะคะ บางคนอาจจะสับสนเพราะว่าเขาจะคล้ายกับ Exotica มากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้ามาเทียบกันใกล้ๆแล้วเราก็จะเห็นความแตกต่างนะคะ Exotica ใบจะอวบกลมนะคะ กลมแล้วก็ใหญ่ แต่ว่า Silver Lady จะออกไปทางแนวยาวนะคะ ยาวกว่าแล้วก็มีสีเงินเยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ชนิดที่3นี่คือ Argyraeus นะคะ ซึ่ง Argyraeus แต่ก่อนหาค่อนข้างยากนะคะ แล้วก็มีการนำเข้ามาตอนนี้ก็เริ่มหาง่าย แล้วก็ราคาถูกลงแล้วนะคะ หลักร้อยก็ซื้อได้แล้วนะคะสำหรับ Argyraeus Argyraeus ลักษณะเด่นของเขาก็คือใบเขาจะไม่ใหญ่นะคะ ใบจะประมาณนี้ค่ะ เล็กๆ แล้วก็มีจุดประสีเงิน แต้มอยู่บนพื้นสีเขียว แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็น่ารักดีนะคะ ไซส์ขนาดเล็กมากเลยนะคะ ถ้าเทียบกับ Exotica นี่ 2-3 ใบอาจจะได้ใบหนึ่งนะคะสำหรับ Exotica สำหรับใครที่ชอบต้นเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ Argyraeus ก็เป็นชนิดที่น่ารักมากๆเลยค่ะ ชนิดที่ 4 คือ Silvery Ann ค่ะ น้องแอนของเรานั่นเองนะคะ ซึ่ง Silvery Ann ลักษณะเด่นของเขาก็คือ เขาจะมีสีเงินมากกว่าสีเขียวนะคะ แล้วก็สีเงินของเขาเนี่ยจะสะท้อนแสงอาทิตย์สวยงามมากนะคะ Silvery Ann ใบก็จะไซส์พอๆกับ Argyraeus นะคะ แต่ว่าลายใบจะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวมาให้เพื่อนๆดูความแตกต่างใกล้ๆนะคะ อันนี้คือ Argyraeus นะคะ ดูไซส์ใบจะพอๆกันเลยนะคะ แต่ว่าลายใบจะไม่เหมือนกัน Silvery Ann จะมีสีเงินที่ใบเยอะกว่านะคะ ในขณะที่ Argyraeus จะเป็นแค่รอยประนะคะ ซึ่ง Silvery Ann เนี่ยเป็นต้นที่เราชอบที่สุดนะคะ เพราะว่าเขาสวยจริงๆ ถ้าเกิดเขาโตแล้วก็ขยายใบออกมาเยอะกว่านี้นะคะ ก็จะสวยงามมากๆ เดี๋ยวเราจะทำคลิปอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ อาจจะ 2-3 เดือนข้างหน้านะคะ ให้ดูความเปลี่ยนแปลง ให้ดูการเจริญเติบโตของเขานะคะ ตอนนี้ราคาของ Silvery Ann ก็ยังสูงอยู่นะคะ ยังสูงอยู่เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะนำเข้ามานะคะ พวกไม้นำเข้าก็จะราคาสูง แต่ก็ยังพอซื้อหาได้นะคะ ตอนนี้ช่วงนี้ก็จะมีเยอะขึ้นแล้วค่ะ ชนิดที่ 5 ค่ะ มีอยู่ใบเดียวนะคะ เป็นน้องน้อยมากๆในตอนนี้ อันนี้คือเจดซาตินค่ะ ซึ่งลักษณะของเจดซาตินก็สมชื่อเขานะคะ คือเขาจะมีความมันเงาคล้ายๆกับกำมะหยี่นะคะ เป็นสีเขียวทั้งใบ เจดซาตินจะไม่เหมือนเพื่อนๆในกลุ่มนี้นะคะ ก็คือเขาจะไม่มีสีเงินเลยนะคะ ใบทั้งใบจะเป็นสีเขียวค่ะ อันนี้ทางร้านบอกว่ารากเดินดีแล้ว ใบแข็งแรงดีแล้วนะคะ ซึ่งเจดซาตินก็ตอนนี้ก็ยังนำเข้าอยู่ ราคาก็ยังสูงอยู่นะคะ แต่ก็ยังพอหาได้ค่ะ ชนิดที่ 6 ชนิดสุดท้ายตามข้อมูลจาก Google นะคะ นั่นก็คือ Silver Splash ค่ะ ซึ่งต้นนี้เรายังไม่มีนะคะ ยังหาซื้ออยู่นะคะ แล้วก็เท่าที่เห็นก็ราคาสูงมาก สูงที่สุดใน 6 ชนิดนี้เลยนะคะ เขาเป็นไม้นำเข้าเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีลายใบที่สวย คือคำว่า splash ของเขาก็คือสีเงินเนี่ยจะสาดไปทั้งใบเลยนะคะ ดูแบบสวยมากๆเลย ตอนนี้ก็พยายามหาต้นที่ถูกใจอยู่นะคะ เดี๋ยวถ้ามีก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะคะว่าอีก 2-3 เดือนข้างหน้าเนี่ยเราจะเอาชุดนี้มาอัปเดตให้เพื่อนๆชมกันนะคะสำหรับ Scindapsus pictus ทั้ง 6 ชนิดค่ะ สภาพแวดล้อมที่เหมาะสำหรับการปลูกเลี้ยงต้นไม้ในกลุ่ม Scindapsus pictus นะคะ ก็ควรจะเป็นสภาพแวดล้อมที่ไม่โดนแดดตรงๆค่ะ เพราะว่าเขาไม่ชอบแดดแรงๆนะคะ อันนี้เราเลี้ยงไว้ในบ้านนะคะ ที่ไม่โดนแดดโดยตรงเลยนะคะ แต่จะมีแสงลอดออกมาจากทางหน้าต่าง แล้วก็มีลมพัดผ่าน สะดวกนะคะ อากาศปลอดโปร่ง เขาก็จะเติบโตได้ดีมากๆเลยค่ะ คือถ้าไปโดนแดดใบของเขาจะนิ่มค่ะ นิ่มแล้วก็เหมือนกับ ใบเหี่ยวไปเลยนะคะ แล้วก็จะทำให้ใบนั้นตายไปในที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นอย่านำเขาไปโดนแดดแรงๆนะคะ วัสดุปลูกก็จะประกอบไปด้วยดินร่วนนะคะ จะเป็นดินร่วนผสมใบก้ามปูหรือผสมแกลบก็ได้ แล้วก็ขุยมะพร้าวนะคะ ซึ่งขุยมะพร้าวเพื่อนๆจะต้องนำไปแช่น้ำ ข้ามคืนเอาไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำที่เป็นสีน้ำตาลที่ออกมาจากขุยมะพร้าวเนี่ยออกให้หมดก่อน เพราะว่าสีน้ำตาลในขุยมะพร้าวเนี่ยนะคะ มันจะเป็นกรดค่ะ มีฤทธิ์เป็นกรดเราเรียกว่าแทนนินนะคะ ซึ่งแทนนินจะทำให้ ใบไม้เนี่ยเกิดรอยไหม้ที่ขอบใบนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรจะนำขุยมะพร้าวไปแช่ แล้วก็เอาน้ำออกให้หมดก่อนที่จะนำมาผสมกับดินปลูกนะคะ แล้วก็ควรจะมีดินป๊อปเปอร์หรือจะเป็นหินภูเขาไฟก็ได้รองก้นกระถางไว้นะคะ เพราะว่าเวลารดน้ำเนี่ยน้ำจะได้ไม่ขังนะคะ แล้วก็ใช้ปุ๋ยละลายช้าโรยหน้าในตอนที่เราผสมดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การรดน้ำก็ให้ดูที่วัสดุปลูกเป็นหลักนะคะ ปกติดินร่วนกับขุยมะพร้าวเนี่ยเขาจะไม่ค่อยอุ้มน้ำนะคะ ปกติเราจะรดประมาณ 2 วันครั้งค่ะ เวลารดก็ให้ ใส่น้ำไปชุ่มๆเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่ปุ๋ยละลายช้าไว้ด้วยนะคะ ใส่ปุ๋ยทุกๆ 3 เดือนค่ะ การขยายพันธุ์นะคะ เราจะใช้วิธีการปักชำในน้ำนะคะ ซึ่งเราจะเลือกกิ่งที่มีรากอากาศขึ้นมาแล้วนะคะ อย่างกิ่งนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีรากอากาศโผล่ขึ้นมาแล้ว แล้วก็ตัดเป็นมุมเฉียงขึ้นมา 1 นิ้วนะคะ จากรากอากาศ 1 นิ้วตัดเป็นมุมเฉียง แล้วก็เอาไปแช่ไว้ในน้ำค่ะ เมื่อเรานำกิ่งที่มีรากอากาศมาแช่ในน้ำนะคะ เป็นการปักชำในน้ำเราก็ควรจะใส่ปุ๋ยเม็ดละลายช้าเข้าไปด้วยนะคะ ปุ๋ยเม็ดละลายช้าเขาก็จะ ปล่อยสารอาหารออกมาตามระยะเวลาของเขานะคะ ซึ่งจะช่วยทำให้ในน้ำเนี่ยมีสารอาหารไปบำรุงกิ่ง จะอาจจะทำให้เกิดรากเร็วขึ้นนะคะ เรื่องการเปลี่ยนน้ำเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะคะ แต่ว่าถ้าเรามองว่าน้ำมันขุ่นหรือว่ามีลูกน้ำยุงลายก็เปลี่ยนได้เลยนะคะ เมื่อระยะเวลาผ่านไปแล้วเขามีรากเยอะขึ้นนะคะ เราก็ควรที่จะนำเขาไปปลูกในวัสดุปลูก เพราะว่าการปลูกในวัสดุปลูกเนี่ยจะทำให้เขาเจริญเติบโตได้เร็วนะคะ แตกกิ่งได้ง่ายกว่าการชำไว้ในน้ำค่ะ คิดว่าเพื่อนๆคงจะได้ทำความรู้จักกับ Scindapsus pictus แต่ละชนิดกันมากขึ้นนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะว่าอีก 2-3 เดือนข้างหน้า เจ้าต้นน้อยๆพวกนี้จะเจริญเติบโตกันยังไงนะคะ สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ